พรพระวิมลเริ่มจ้วงยาวสาวลึกรวบจะจ้วงยาวสาวลึกแล้วนะครับตอนนี้ยังดูไม่ออกนะครับเอ้าพรพระพิสุทธิ์พรพระพิสุทธิ์ไม่ลดไม่รอไม่ถอยจี้เข้ามาจี้เข้ามาตีเข้ามาพรวิมลหนีหนีจะหนีได้หรือไม่ได้จะหนีได้ไม่ได้หรืออีก5 เมตร10 เมตร2 เมตร2 เมตรเข้าเส้นชัย อันดับที่หนึ่ง คือเรือที่อยู่ในร่องน้ำ เหลืองนะครับก็คือเรือ พรพระวิมล นะครับ อันดับสองคือเรือที่อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน นั่นก็คือเรือ พรพระพิสุทธิ์ และอันดับที่สามนั่นก็คือเรือที่อยู่ในร่องน้ำแดง นั่นก็คือเรือ พรหลวงพ่อเพียรนะครับ